ก็ขอขอบพระคุณนะคะสำหรับการจัด Miss Earth Thailand ในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ปีนี้เป็นการจัดประกวดปีแรกนะคะ โดยที่เราจะจัดที่ final ที่โชว์ ดี ซี นะคะ แล้วก็จะแพร่ภาพออกอากาศที่ พี พี ที วี ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะใช้เวลาในช่วงนี้นะคะ คือวันนี้เป็นต้นไปค่ะ เปิดรับสมัครที่เพจ Miss Earth Thailand นะคะ ช่องทางเดียวค่ะ เป็น Single Gateway นะคะ ต้องการภาพหน้าตรงค่ะ ภาพด้านข้าง แล้วก็ภาพเต็มตัว รวมทั้งคลิปเล็กๆ น้อยๆ สั้นๆ หนึ่งนาทีนะคะ ส่งมาที่เพจ Miss Earth Thailand ค่ะ แล้วเราจะปิดรับสมัครในวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
อย่างรูปแบบการประกวดมีการเปลี่ยนไปไหมคะจากสถานการณ์โควิดเนี้ยค่ะ
ค่ะ เราจะใช้แบ่งเป็นโซนนะคะ ก็คือเราจะ ตามที่ ความร่วมมือของรัฐนะคะ คือเราจะแบ่งการจัดประกวดนะคะ ก็คือว่าเก็บตัวแยกกันค่ะ แล้วก็เทรนนิ่งแยกค่ะ แล้วก็มีการเข้าคลาสแยกค่ะนะคะ ในช่วงนี้ก่อนที่จะได้รับการผ่อนคลายแล้วก็ผ่อนผ่อนผันก็น่าจะเพียงพอพอดี เพราะเราไป final เดือนสิงหาถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็นช่วง สะสมใบสมัครนะคะ แล้วก็คัดเลือกจาก ข้อมูลใบสมัครค่ะ แล้วก็จะมีการเข้าบ้านในเดือนกรกฎาคมซึ่งสถานการณ์น่าจะคลี่คลายลงแล้วนะคะ ส่วนเข้าบ้านก็จะแบ่งเป็นโซนค่ะ แล้วก็จะมี private ของแต่ละโซนนะคะ ซึ่งน้องๆนางงามเพียงแค่ สามสิบ ท่านก็น่าจะแบ่งโซนได้อย่างปลอดภัย แน่นอนค่ะ
เห็นว่าเงินรางวัลในปีนี้คือเต็มที่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มงของผู้ชนะเลิศเนี่ยเราจะได้มงกุฎมูลค่า สิบ ล้านบาทจากสิริไทยเจมส์ค่ะ แล้วก็เงินสด ห้าแสน บาทค่ะ แล้วก็รวมถึงของมูลค่าของรางวัลมูลค่าอีก หนึ่ง ล้านบาทนะคะ สำหรับมง Miss Earth ที่จะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปสู่ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ส่วนมงรองก็คือมงแห่งแผ่นดิน มงแห่งน้ำ มงแห่งลม และมงแห่งไฟ จะได้เงินสดอยู่ท่าน มงละ หนึ่งแสน บาทค่ะ แล้วก็มูลค่าของมงกุฎของสิริไทยเจมส์ สองล้านบาทค่ะ ได้ครอบครอง หนึ่ง ปีนะคะ ส่วนของรางวัลมูลค่า ห้าแสน บาททุกท่านเลยค่ะ แต่ที่พิเศษสุดก็คือค่าเข้ารอบนะคะ อย่างที่เราตระหนักแล้วก็แล้วก็คำนึงถึงเศรษฐกิจนะคะ เศรษฐภาวะ แล้วก็ความพร้อมของน้องๆ ก็คือน้องที่เข้ารอบนะคะ สามสิบ ท่านสุดท้าย เราจะมอบเงินสดนะคะ หนึ่งหมื่น บาทค่ะ เพื่อเป็นค่าตอบแทน แล้วก็เป็นน้ำใจเล็กๆ น้อยๆ จากกองประกวด Miss Earth Thailand ค่ะ
อย่าง ซี อี โอ แต่ละท่านมีแบบกฎเกณฑ์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ เริ่มที่มงกุฎแห่งน้ำเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสำหรับมงกุฎแห่งน้ำนะคะหมอก็จะเป็นผู้ดูแล ผู้เข้าประกวดที่จะเป็นตัวแทนของมงกุฎแห่งน้ำที่ ในปีนี้นะคะสำหรับบทบาทของมงกุฎแห่งน้ำเองเนี่ยเราก็มาจากวลีรัตน์คลินิกซึ่งจะดูแลเรื่องความสวยงามอยู่แล้วค่ะ เชื่อว่าคนที่ประกวดเนี่ยผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยมีความสามารถและก็มีความสวยงามมาอยู่แล้วแต่ว่าทางวลีรัตน์คลินิกเองเนี่ยเราก็จะพยายามดึงความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ของผู้เข้าประกวดแต่ละคนให้มากที่สุดค่ะให้มีความมั่นใจเพียงพอที่จะไป แข่งขันกันในเวทีโลกเลยค่ะ
เอาท่านต่อไปเลยค่ะ
ค่ะถ้ามงกุฎแห่งดินนะคะก็คือถ้าอยู่ในเรื่องในเรื่องของสรีระร่างกายนะคะการเดินไม่ว่าจะเป็นการอ่าใช้อ่ากล้ามเนื้อหลังนะคะสร้างสมดุลให้กับอ่าน่องหลังและขาอย่างเงี้ยค่ะให้เกิดสมดุลกันลดการบาดเจ็บในขณะที่เราประกวดหรือว่าในการอ่าใช้ร่างกายในขณะที่อ่าอยู่ในเวทีค่ะ
ค่ะสำหรับ มงกุฎแห่งไฟนะคะก็แน่นอนว่าหมอกี้นะคะทำงานในเรื่องของการประหยัดพลังงานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวทีนี้ค่ะจะนอกจากว่าจะได้สาวงามที่มีทั้งความสวยแล้วนะคะที่สำคัญค่ะจะต้องมาพร้อมกับทัศนคติค่ะให้สอดคล้องกับคอนเซปต์ของเวทีนี้คือการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรของไทยแล้วก็เชื่อว่าเวทีนี้นะคะจะเป็นเวทีที่จะสามารถนะคะเเขาเรียกคือเวทีที่จะสามารถนะคะส่งเสริมค่ะแล้วก็นำเสนอนะคะความสวยงามพร้อมกับหัวใจแล้วก็จิตวิญญาณนะคะที่จะส่งเสริมสิ่งแวดล้อมจากแฟนนางงามนะคะแล้วก็สาวงามแล้วก็ที่สำคัญค่ะผู้หญิงคนไทยเรานี่ค่ะที่จะเป็นการเขาเรียกว่าจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่จะสามารถส่งเสริมตรงนี้ได้ค่ะ
เอาตัวตัวฝั่งเพชรเองยังไงคะสำหรับปีนี้อะค่ะ
สำหรับปีนี้นะคะของเพชรก็อย่างที่บอกค่ะ ถ้าสมมติว่าเพชรเป็นกรรมการในการคัดเลือกด้วยเนี่ยเพชรก็จะเลือกสาวงามที่ Beauty with Intelligence ค่ะ ให้ตรงกับคอนเซปต์เวทีแม่ที่สุด เพราะว่าอ่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องเลือกนางงามพร้อมใช้สวยด้วย แล้วก็มีทัศนคติที่ดีด้วย มีรูปร่างที่สวยงามด้วย และที่สำคัญจะต้องมีความรู้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาพิชิตมงกุฎ Miss Earth Thailand นะคะ ให้เตรียม ความรู้เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมด้วยเพื่อสมมุติว่าถ้าเราชนะเวทีในประเทศไทยแล้วเนี่ยเวทีในต่างประเทศนะบอกได้เลยว่าคอนเทนต์สิ่งแวดล้อมเนี่ยแน่นมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้รอบตัวเกี่ยวกับโลกต้องมีวัน Earth Day วันอะไรวัน Environment Day วันอะไร เราจะต้องศึกษาเหมือนแบบ แทบจะเป็นวิทยาศาสตร์แบบขั้นพื้นฐานใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากที่จะฝากน้องๆที่แบบใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็ทำทุกอย่างให้เป็นนิสัยให้มันเป็นตัวเอง ไม่ใช่แบบว่าจะมาประกวดเพื่อเอามงแล้วก็ อ่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าเฟกแล้วกันเนาะทำทุกอย่างให้เป็นธรรมชาติ ถ้าเราเป็นคนรักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว เราก็โชว์ดึงเอาตรงนั้นออกมา แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่ใช่เราก็สามารถที่จะปรับแล้วก็ เขาเรียกว่า สามารถที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ งั้นก็ขอฝากเรื่องของ beauty แล้วก็ intelligence ค่ะ แล้วก็ อ่าอยากให้ทุกคนมาสมัครเยอะๆ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งแวดล้อมมันไม่ใช่เรื่องของอ่าการที่มันเป็นอะไรที่ไกลตัว มันเป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับทุกคน น้ำถ้าเกิดมีมลพิษเราก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้ อากาศถ้าเกิดมีมลพิษเราสูดดมเข้าไปแล้วก็สุขภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกๆอย่างมันสัมพันธ์กัน เรื่องของเวทีประกวดนางงามก็เช่นกัน ถ้าเกิดเราไม่มีสภาพแวดล้อมที่ดีหรือสิ่งแวดล้อมที่ดี แล้วเราจะประกวดนางงามในสภาพแวดล้อมแบบไหนอะไรเงี้ยต้องฝากให้ทุกคนคิดค่ะ
อ่ะฝั่งคุณพรฟ้าบ้างยังไงดีคะ
ค่ะ ก็ ถือว่าเป็น key อย่างที่บอกนะคะ เหมือนที่ให้สัมภาษณ์บนเวทีเลยนะคะ ถือว่าเป็น key ที่สำคัญกุญแจหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการที่จะทำให้คนได้ตระหนักถึงสิ่งแวดล้อมนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคือมันเป็นเรื่องใกล้ตัวค่ะ มันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งนะคะ มันเป็นเรื่องของมนุษยชาติทุกคน ดังนั้นคือเวทีนี้ก็ถือว่าเป็นเวทีที่ส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเลยนะคะ ดังนั้นคือสำหรับคนที่จะหาโอกาสที่จะทำโครงการของตัวเอง หรือว่ามีสิ่งที่อยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเดินเข้ามาสมัครนะคะ เพื่อจะทำให้สิ่งเหล่านั้นอ่ะมันเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
สำหรับตัวดรน้องเองคาดหวังมากน้อยแค่ไหนคะเพราะว่าตัวเวทีนี้เองเราก็ไม่ได้จัดมาเป็นสิบปีแล้วอะค่ะ
แม่น้องก็สิ่งที่ทำให้ดีที่สุดคือการเตรียมตัวให้ดีที่สุดค่ะ และจากการเตรียมตัวที่ดีที่สุดที่ผ่านมา ก็ทำให้เกิดความพร้อมที่มากที่สุดค่ะ ตอนนี้แม่น้องถ้าน้องๆผู้สื่อข่าวเห็นก็จะเห็นความตั้งใจของทั้ง director ทั้งสี่นะคะ แล้วก็น้องๆนางงามที่ผลักดัน และเขาข้างหลังเรายังมีอีกเยอะที่วันนี้ไม่ได้มานะคะ เขา support เราอย่างมากค่ะ เพื่อจะทำให้เราอ่ะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ มีมีสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่านี้ หรือว่าอย่างน้อยก็ไม่แย่ไปกว่านี้ค่ะ ซึ่งแม่น้องก็มีความพร้อมในเรื่องของสถานที่ เพราะเราก็เป็นเจ้าของโรงแรม เอ็น สิริแห่งนี้นะคะ เราก็คิดว่าเรามีห้าแท่ง เราก็น่าจะมี มีน้องๆ isolated หรือว่า social distancing ได้อย่างดีในช่วงเก็บตัวค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการ train หรือการเอ่อเดินเหิน หรือว่าการแสดงวิสัยทัศน์ค่ะ commentator น้องๆ พี่ๆ ก็คงจะไม่ทิ้งพวกเรานะคะ ทุกคนก็จะให้ทั้งความรู้และความรักและก็ความตั้งใจค่ะ แล้วก็ถ้าความปลอดภัยเกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ความพร้อมมีนะคะ น้องๆอ่ะน่าจะได้ประโยชน์จากการประกวดนางงามในครั้งนี้บนเวที Miss Earth Thailand ค่ะ และการคว้ามงใหญ่ เราก็ย่อมที่จะใกล้เข้าไปอย่าง มหัศจรรย์ค่ะ แต่จริงๆแล้วเรื่องมงเป็นเรื่องที่มาทีหลังกับสิ่งแวดล้อมที่มันดีขึ้น แล้วเรารู้สึกเราได้ทำแล้วเราไม่ได้วางเฉยนะคะ
Uh, excuse me, sir. Uh, is English proficiency a prerequisite for the winner you are looking for?
ค่ะ เดี๋ยวขอรบกวนพี่ปีเตอร์อยู่ใกล้ๆได้ไหมเอาเดี๋ยวตอบเป็นภาษาอังกฤษนะ
So, um,
ไม่เป็นไรน้องเพชรตอบให้แม่ก็ได้ค่ะพอ
เอ่อคือที่ถามว่าภาษาเอ่อความถนัดในภาษาอังกฤษนะคะในการโต้ตอบเนี่ยจำเป็นเป็นคุณสมบัติที่เอ่อที่ทางเอ็น
ใช่ อย่าง
ดี มองหาสำหรับคนชนะหรือเปล่า
อย่างที่น้อง <laughs> อยู่ๆค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
ภาษาไทย
ค่ะ
อัน
ได้
น้องพรฟ้า
นี้เดี๋ยวเพชรขอตอบแล้วกันนะคะ
จะจะเรียกบอกว่าเขาอ่ะเขาเป็นคนที่มีความ try to be นะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความใส่ใจ แล้วเชื่อว่าคณะกรรมการกองใหญ่ของ Miss Earth เนี่ยจะเล็งเห็นถึงความตั้งใจที่ in my mind อยู่ในใจของเขา เขาสามารถที่จะนำเสนอ present หรือสามารถที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ พฤติกรรมมนุษย์นะคะ แล้วก็จะทำให้เกิดเป็น อินฟลูเอนเซอร์หรือว่าทำให้เกิดแบบว่าการแบบรวมรวมรวมจิตใจรวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นได้เนี่ย อันนี้เชื่อเหลือเกินว่าทางคณะกรรมการจะเล็งเห็นถึงตรงนี้นะคะ
เพราะฉะเพราะฉะนั้นเอ่อถึงแม้ภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ได้คล่องอะไรมากก็คือสามารถเป็นผู้ชนะได้ใช่ไหมคะ
สามารถเป็นผู้ชนะได้ค่ะค่ะ แต่ว่าน้องเพชรมีมีเสริมแม่ก็ได้นะลูกค่ะ
Uh, so for me is whatever you are, your language you speak.
ดังนิดนึงครับ พูดดังนิดนึง
Okay, so so doesn't matter what the language you speak, if you have the heart to protect the environment, to be the concept woman of the earth and the earth warrior, you can be the winner of Thailand. And whatever language you are speak, if you have the um, eco-friendly or
Determination.
yeah, determinations in your mind, is you can win for sure. Thank you.
Thank you so much. Thank you so much. So English proficiency.
แล้วให้น้องฝากเลยค่ะสุดท้ายเชิญชวนสาวๆมาสมัครกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ทุกอย่างนะคะ มันก็อยู่ที่ว่าเราทำจัดเตรียมอย่างดีอย่างที่น้องเห็นแล้วว่าเราพร้อมนะคะ แล้วก็พี่ๆทุกคนก็ผลักดันพร้อมทั้งสี่มงกุฎก็พรั่งพร้อมไปด้วยทุกอย่างนะคะ หลายๆอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ว่าน้องตัดสินใจหรือยังนะคะ ถ้าน้องๆตัดสินใจว่าเวทีพร้อม ตัวน้องพร้อม ก็ขอให้ก้าวมานะคะ เพจ Miss Earth Thailand ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ ไม่ว่าน้องจะเคยประกวดนางงามมาก่อน หรือไม่เคยประกวดนางงามมาก่อน เวทีของเราเปิดกว้างนะคะ ที่จะให้น้องๆได้แสดงศักยภาพที่มีจากภายในนะคะ หรือน้องสามารถที่จะในมุมมองของน้องเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในมุมมองของน้องที่น้องอยากได้นะคะ ด้วยตัวของน้องเอง Miss Earth Thailand ก็ยินดีต้อนรับน้องๆนะคะ แล้วก็รับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ค่ะ
ก็
ค่ะ
อย่าง
ฮะลูกตาถามได้ลูก
อ๋อผมว่าอยากให้พี่พรฟ้ากับพี่น้ำเพชรเชิญชวนเอ่อสาวๆมาประกวด
พี่พรก่อน
<laughs> โอเคค่ะ
รุ่นพี่ก่อนค่ะ
ก็ เป็นอีกเวทีหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นกุญแจสำคัญในการดูแลสิ่งแวดล้อม เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องของคนใดคนหนึ่งเนาะ มันเป็นเรื่องที่เราสามารถทำกันได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือมันควรจะเริ่มทำ ดังนั้นก็คือถ้าใครที่สนใจด้านสิ่งแวดล้อม หรืออยากมีประสบการณ์ด้านการประกวดนะคะ แนะนำว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีหนึ่งที่จะเปิดโอกาสให้กับคุณได้สัมผัสกับประสบการณ์การประกวด และที่สำคัญคือทำให้เราได้ใส่ใจสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกันค่ะ
พี่พรฟ้าพูดไปหมดแล้วเออ <laughs> สำหรับเพชรนะคะเพชรขอพูดในมุมของโอกาสแล้วกันค่ะสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่ฝันอยากจะเป็นนางงาม หรือฝันอยากจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเวทีนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งเวทีที่ให้โอกาสคุณในการที่จะก้าวเดินตามฝัน แล้วก็มาทำในสิ่งที่ตนเองรักค่ะ ไม่ว่าคอนเซปต์เวทีจะเป็นอะไร อยากให้ทุกคนให้โอกาสตัวเองในการกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองฝันและอยากจะทำอย่าทำให้มันเป็นเหมือนเพชรที่ คิดซะว่าเหมือนแบบมันทิ้งโอกาสของตัวเองไป แล้ววันหนึ่งอยากจะย้อนกลับมาทำในวันที่มันสายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าการประกวด Miss Earth เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้ทุกคนมาร่วมให้กับโอกาสร่วมให้โอกาสกับตัวเองนะคะ มาสมัครกันเยอะๆค่ะ
อ๋ออ๋อ
I have a question.
โอเค
Uh, the Miss Earth Thailand is the same format to Miss Earth Philippines.
Again?
Uh, the Miss Earth Thailand competition is the same format to Miss Earth Philippines
Um, I think
or not the same?
same, same, but similar because um we are have the concept like um earth, water, fire, and air. But we are have like five crown, and then the concept is different from Miss Earth Philippines. But when we are have the winner and sent to the big pageant at Miss Earth, we will do the same. But um, the concept in Thailand and Philippines is different.
Okay, thank you.